สวัสดีครับผมในวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็น recap การเทรดของผมนะฮะแต่ในครั้งนี้ครับผมอยากจะมาให้คุณได้เห็นว่าก่อนที่ผมจะได้กดออเดอร์นะฮะผมมีวิธีการคัดกราฟยังไงบ้างและในแต่ละช่วงเวลาครับผมอดทนผมรอจังหวะกันยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดู step ของวันนี้กันเลยนะครับมามาเริ่มกันเลย อ่ะมาเริ่มดูนะครับอันนี้ผมก็อยากจะทำให้ทุกคนเห็นนะว่าเฮ้ยการที่ผมจะได้กดออเดอร์แต่ละทีเนี่ยมันไม่ใช่มาถึงปุ๊บแล้วกดเปี้ยงป้างได้เลยนะมันค่อยๆค่อยๆคัดนะครับค่อยๆคัดดูจากกราฟพวกนี้นะครับเห็นว่าว่าผมก็มาถึงครับมาค่อยๆนั่งตีเส้นไปก่อนค่อยๆดูกับพวกมันไปก่อนนะครับ ยังยังไม่รีบทำเห็นว่าค่อยๆตีเส้นก่อนพยายามที่จะมองหาแนวสะท้อนนะครับค่อยๆมองหาไปเรื่อยๆแต่อย่างที่บอกนะครับว่าการเทรดเนี่ยมันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไอแนวสะท้อนพวกนี้ที่เราหามามันก็มีโอกาสชนะสำหรับผมนะผมเชื่อว่ามันมีโอกาสชนะมากกว่าแพ้อยู่แล้วแต่นั่นมันก็หมายความว่าอะไรมันก็หมายความว่าเรามีโอกาสแพ้ได้จริงไหมครับ ไม่ต้องไปคาดหวังมากว่ามันจะต้องชนะตลอดนะครับเป็นไปไม่ได้เนาะอย่างน้อยๆก็ชนะมากกว่าแพ้ละกันอ่ะดูนะครับอันนี้ก็พยายามคัดจังหวะนะครับ ไปเรื่อยๆแต่ผมคิดว่าจังหวะนี้สวยอ่ะสำหรับผมตอนนี้นะผมคิดว่าสวยนะครับวิดีโอนี้ผมก็อัดอัดมานานแล้วแต่ว่าวันนี้เพิ่งจะมาทำ recap นะ คิดว่าเอ้ยอันนี้อันนี้สวยนะถ้าเป็นผมนะขนาดนี้ผมว่าผมอยากจะรอแล้วก็เล่นจังหวะนี้ step ตอนนั้นเนี่ยคือผมต้องรอให้ราคามันลงมาถึงข้างล่างก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยกดออเดอร์ขึ้นเนาะสะท้อนขึ้นนะครับแต่มาดูกันกันว่าจะจะได้กดไหม อ่าในจังหวะนี้จะได้กดไหม รอกันไปนะครับเนี่ยรอเฮ้ยมันลงมามันลงมาถึงถึงเหมือนกันนะแต่ว่าตำแหน่งยังไม่ค่อยโอเคนะครับก็เลยไม่ได้กดออเดอร์นะก็เลยพลาดพลาดไปแล้วจังหวะแรกไม่เป็นไรเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพลาดนะครับเราก็ไปหาจังหวะอื่นนะเราไม่ต้องแบบว่าเสียดายเสียใจอะไรไม่ไม่เอานะ เพราะว่าเสียดายเสียใจนี่แหละมันทำให้เราพลาดง่ายๆอ่ะผมก็หาจังหวะไปเรื่อยๆครับ หาไปเรื่อยๆยังไม่มีผมก็หาใหม่หาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆก็ใช้เวลานานพอสมควรอ่ะแบบนี้ผมก็เจอเฮ้ยมันก็สวยๆนะมาลองลุ้นนะครับว่าณตอนนั้นผมได้กดออเดอร์ไหม ถ้าถึงตำแหน่งเส้นข้างล่างที่เราเตรียมเอาไว้นะฮะเราจะกดออเดอร์แต่ถ้าไม่ถึงก็คือว่าอดเหมือนกัน อ่ะลุ้นครับลุ้นจะได้กดออเดอร์ไหม อ่ะมาตำแหน่งสวยแล้วนะเป็นผมผมอาจจะกดละเป็นผมนะตอนนี้นะผมจะต้องกดแล้วแต่แต่ตอนนั้นครับผมไม่ได้กด ดูดิไม่ได้กดออเดอร์อ่ะมามาอีกทีนึงครับจะได้กดไหมจะได้กดไหม จะได้หรือเปล่าอ่ะไม่ยอมกดนะครับตอนนั้นแบบลังเลใจไม่กล้ากดกราฟมันไปแล้วนะครับอ่ะสถานการณ์แบบนี้เราก็อาจจะเจอบ่อยๆนะครับแต่อย่างที่ผมบอกเลยว่าไม่ต้องเสียดายนะเพราะว่าความเสียดายมันจะทำให้เราไม่คม คือสมมุติเนี่ยโอ้อีกนิดเดียวเราทำไมไม่กดออเดอร์นะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเราเสียดายเนี่ยครั้งต่อไปเราอาจจะไม่ละเอียดแล้วแบบจังหวะมานิดๆหน่อยๆเรารีบกดเราอาจจะพลาดก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นฝึกตัวเองนะครับอย่าเสียดายโอเคป่ะอย่าพูดคำว่าเสียดายอย่ารู้สึกเสียดายกับมันจริงๆโอกาสมีเยอะแยะนะครับไปหาโอกาสใหม่ อ่ะจังหวะนี้ผมคงพลาดไปแล้วผมไปหาจังหวะใหม่ดีกว่า อ่ะมาแบบนี้ครับจังหวะนี้ผมก็เห็นว่าเอ้ยสวยนะกดออเดอร์ไปแล้วหนึ่งทีนะครับ กดไปแล้วหนึ่งที เนาะมาลุ้นกันว่าจะสะท้อนขึ้นเลยไหมตอนนั้นผมอาจจะเห็นว่าสวยนะแต่ว่าตอนนี้นะครับสายตาผมผมรู้สึกว่าผมคมขึ้นนะอ่าอาจจะถ้าเป็นอย่างเงี้ยตอนนี้นะผมอาจจะไม่กดเล่นเพราะว่าระยะไส้มันดูไม่ค่อยเท่ากันนะครับมันมีความไม่ค่อยเป็นระเบียบมันอาจจะหลุดลงไปข้างล่างเลยก็ได้แต่ตอนนั้นมันอาจจะแบบความรู้สึกอะมันคงอยากเล่นแล้วมั้งเลยเลยกดออเดอร์นี้ไปนะครับอันนี้ก็ไม่ได้สวยอะไรมาก นะแต่แค่กดไปแล้วแต่บังเอิญว่ากดแล้วมันสะท้อนขึ้นทันทีด้วยตอนนั้นสงสัยแบบ sense sense ดีนะครับ sense ดีกดปึ้งสะท้อนเลย อ่านับเวลาถอยหลังนะครับอีกนาทีกว่าๆได้ไหมมาลุ้นกัน อ่าอีกเจ็ดวิเห็นปะนับถอยหลังนะนี่นะครับขึ้นมาปิดข้างบนก็สวยๆนะครับจังหวะนี้ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะคลิปวิดีโอนี้นะครับจริงๆแล้วผมตั้งใจแค่อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยการที่เราจะคัดจังหวะเทรดเนี่ยมันคือการรอโอกาสดีๆจริงๆนะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเฮ้ยโอกาสมันเหมือนว่ามันเหมือนจะใช่แล้วเรารีบไปกดนะครับจำเอาไว้นะครับว่าทุกๆครั้งที่เราพลาดทุกๆครั้งที่ผมพลาดเนี่ยมันคือการที่ผมรีบมากเกินไปรีบในการเข้าเล่นเหมือนว่าเข้ามาแล้วเนี่ยไม่รอโอกาสให้มันดีที่สุดก่อนอยากจะได้เงินว่าว่าไปตามนั้นนะครับเรารีบเข้าไปความรีบเนี่ยแหละมันทำให้เราประมาททำให้เราไม่ละเอียดมากพอและทำให้เราเทรดเสียนะครับเพราะฉะนั้น ค่อยๆคัดจังหวะไปมันจะดีที่สุดนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าเฮ้ยจังหวะมันมีเยอะแยะนะอันนี้ผมอยากจะมาบอกทุกคนนะครับจังหวะเทรดมีอีกเยอะไม่จำเป็นต้องรีบนะครับถ้ามันไม่มีคุณก็ปิดจอและเดี๋ยวอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงค่อยมาเปิดดูใหม่ก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะฝึกเทรดแบบนี้นะครับสไตล์การเทรดแบบจับเวลาระยะสั้นแบบนี้นะฮะและถ้าเกิดคุณไม่อยากจะไปงมทางเอาเองไม่อยากที่จะไปเสียเวลาฝึกฝนเอาเองนานเสียค่าประสบการณ์แพงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำเลยว่าคุณสมัครเรียนกับผมดีกว่านะครับเพราะว่าผมจะแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับยิ่งคุณไม่มีพื้นฐานมาอันเนี้ยดีเลยผมจะได้สอนสิ่งที่เป็นระบบเทรดของผมให้ไปเลยคุณจะได้ไม่ต้องสับสนนะครับทำตามระบบเทรดของผมนะผมมั่นใจว่าถ้าเกิดคุณทำตามทุกอย่างแล้วนะครับโอกาสชนะมีมากกว่าโอกาสแพ้แน่นอนแต่ว่าฝึกฝนกันนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไม่ต้องรีบนะมือใหม่ที่รีบจะใช้เงินนะครับผมแนะนำว่าอาจจะยังไม่เหมาะกับการเทรดเนาะแต่ว่าการเทรดเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่พร้อมทางการเงินแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็มาค่อยๆฝึกฝนกับการเทรดนะครับมันต้องใจเย็นๆค่อยๆไปแบบว่าไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องรีบกับมันนะแล้วคุณจะยืนในการเทรดได้อย่างแข็งแรงนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ